กับอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงที่สองของรายการนั้น ดีใจที่ได้เจอคำนี้คุ้นๆไหมคะคุณผู้ชม ถ้าใครเป็นแฟนเพจของ Yamaha Society หรืออยู่ในแวดวงของเพจ Yamaha นั้นคำว่าดีใจที่ได้เจอ เป็นการแสดงออกถึงอารมณ์ความดีใจ ในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ นั้น ไทย Yamaha เฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี เอฟ ซี แบรนด์ Yamaha จะพูดกันอย่างติดปากกับคำว่าดีใจที่ได้เจอ เรามาฟังเรื่องราวของกิจกรรมนี้กัน ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเรื่องราวดีๆ ให้กับผู้ใช้รถได้เปิดประสบการณ์ใหม่ในทุกๆทริป เรามาร่วมแชร์ทริปประทับใจที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอ พร้อมเล่าความประทับใจ รับไปเลย หนึ่งร้อย พอยต์ จากแอป Yamaha Smart Reward กติการ่วมสนุกดังนี้ คุณผู้ชมที่ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha ทุกรุ่นสามารถแชร์โพสต์กิจกรรมที่หน้า Facebook Yamaha Society Thailand ย้ำอีกครั้งหน้า Facebook Yamaha Society Thailand ไปที่หน้า Facebook ของคุณแบบสาธารณะ พร้อมติด Hashtag ดีใจที่ได้เจอ และ Hashtag ที วาย เอ็ม หกสิบ years อย่าลืมช่วยกันโพสต์ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอ ทริปที่คุณประทับใจใต้คอมเมนต์นี้ พร้อมเล่าว่าคุณมีรอยยิ้มจากทริปนี้อย่างไร และอย่าลืมใส่หมายเลขเครื่อง และหมายเลขบัตรสมาชิก Yamaha Club ที่ต้องสะสมคะแนน ใครปฏิบัติถูกต้องครบถ้วนตามกติกาทั้งหมด รับคะแนนสะสมจากแอป Yamaha Smart Reward หนึ่งร้อย คะแนนไปเลย คุณผู้ชมที่ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha และสมัครเป็นสมาชิก Yamaha Club แล้ว ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น คะแนนสะสมจะเข้าสู่ระบบภายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มาร่วมสนุกกันนะคะ สำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha ทุกรุ่น อย่าพลาดโอกาสนี้เชียวละค่ะ คุณทำตามกติกาที่บอกไว้ทั้งหมดนะคะ คะแนนสะสมแอป Yamaha Smart Reward คุณได้ไปเลย หนึ่งร้อย คะแนน ส่วนช่วงที่สามของรายการนั้น ยังมีเรื่องราวที่ดีมานำเสนอกับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ